มาพี่น้องเฮา บาทแรก บาทแรกครับ สิหมานบ่ครับ บาทแรก มาถ่าเบิ่ง มาถ่าเบิ่งกันครับ มาถ่าเบิ่ง สิหมานบ่ บรรยากาศครับ บรรยากาศ ฮ้อนหัวสิแตก ให้ฮ่มนั่ง ให้ฮ่มนั่ง
ตัดผมมาแล้วรู้สึกหมาน
นั่งอยู่ฮ่มพุ้นนะ น้ำลงหลายเติบครับมื้อนี้ ดีครับ เพิ่นว่าปลาตอด
นี่นะ หมากกระแดงนี่ หมากกระแดงบ่ดัง นี่นะ
อันนี้
นี่ จะมาเหยียบไม้ใส่ของข่อย
บ้าบ่ อะไรแล้วตัวหนึ่งนอนแองแมงอยู่นะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ของช่างตีสู้ เพิ่นว่าสู้ สู้ สู้อีกแล้ว สู้อีกแล้ว มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
เอ้ย สู้ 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 จะเป็นปลาซิวเอา จะเป็นปลาซิวเอา
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง
ซิวเอา ซิวเอา
เอ้ย มันกำลังสิเริ่มมีการ
ตัดผมมาใหม่มันก็อยากหมานนะครับ พี่น้องครับ โอ้ จอยรู้สึกหมานขนาดเลยวันนี้
โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตี เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
เอายังล่ะ มีแต่ตะกั่วมา บ่อยู่ว่ะ
บ่อยู่บ่ โอ้ อยู่ อยู่ อุ้ย ปลาหยังมานี่วะ ตัวนี้วะ
ตะเพียนทอง
เฮ้ย
ตะเพียนทองก็มาจังหวะนี้
เฮ้ย จังหวะนี้
ตะเพียนทองครับพี่น้องครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
จังหวะนี้ โอ้ แบบ
จอยรู้สึกหมานให้ก่อนแล้วครับ มันคือหมากเห็นซ้ำนะครับ
โอ้ย
มาจากไหนเนี่ยเนาะ
โอ้ย
หมากเห็นซ้ำกับกระป้อมกาเนาะ
ตัวงามแฮงว่ะตัวนี้วะ
เจอตะเพียนทองไปดอกหนึ่งครับ
ตอดบักแฮงหนึ่ง บักเดียวเหยื่อเบิด เหยื่อเบิด เดี๋ยวมันหาเหยื่อกินบ่มี เห็นบ่น่ะ
แล้วมันก็กินเบ็ดหั่นน่ะ
มันฟุกจีนี่ มันฟุกจีนี่ เห็นแต่โฟม ดูดโฟมจีนี่
โอ้ย ข่อยมันเป่านางเคียนเลยไปหิ้งเนี่ย ขึ้นก็บ่ได้ป้าแต่ว่า
โอ้ จะรู้สึกหมานแฮงมื้อนี้
จ้อยรู้สึกหมาน
ผู้ใดบ่มาก็เสียใจแล้วครับ ชวนมาบ่มา มาสองคนก็ได้
มันกระทุงมา มันกระทุงมา มันบ่ย่างหลายเทื่อเด้ อ้วนดีเว้ย ว่ะ หมานว่ะ คันบ่หลุดถิ่มนะ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ช็อตนี้ ช็อตนี้ครับ ช็อตนี้
จ้อยรู้สึก
อยู่ เพิ่นว่าอยู่ อยู่
คันบ่หลุดถิ่มนะ สายเรียน สายเรียน ยังวันนี้สายเรียน
เอ้ย เอาแต่ปลาขึ้นครับพี่น้อง รอบแรกเบิ่งในบนโตปลา
นี่ก็ตะเพียนขาวครับ มาหาก็ตะเพียนทอง
เอาแต่ปลาขึ้นเลย จัดอย่างเดียวรอบนี้
เห็นบ่ จอยบอกแล้ว คันเหยื่อเฮามันแตกหมด เหลือแต่โฟม มันกินเบ็ดเฮา คันเหยื่อเฮายังมันบ่กินได้เบ็ดเฮาเนี่ย
แม่นบ่ โอ้ หัวจะปวดนำเหยื่อแฮงเนาะ
หมากเห็นตำเอ้ย หมากเห็นตำ
เอ้ย ประมาณเลยนี่ประมาณเลยนี่
ว่าเจ้ากี่นาทีแล้วหันนี่ตุ๊กบ่ติด เม็ดเจ้าประมาณว่าบางหันปลาเขียวเขียว
ตัวงามแฮงวะ
เขียวแน่ปลาเขียวแน่โอ้ย
โอ้ยเบิ่งพี่พี่ผาเขียวเฮาพี่
โอ้ปลาใหญ่ขึ้นนี่เว้ยปลาใหญ่ขึ้นนี่ปลาใหญ่ขึ้นกลางน้ำหันพี่ไปกลางน้ำได้บ่
เอาคือเรือสามตัวได้สี่บ่แม่นบ่หาตัวนี้
บ่จากเด้อตัวหนึงเดียวไปใส่
โอ้มันทับกันอยู่พี่
บ่
โซสเต็ปไปแล้วสถานการณ์แนวนี้ครับ เสียดายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกระตุกนะครับหยิบโทรศัพท์บ่ทันนะครับ
มันจะไวเกินนะ
อยากไวเกินนะคนผู้นี้
เนื้อแซงกันนะ
เนื้อแซงเร็วคนผู้นี้
โอ้ยเกิน
วับมือพี่น้อง
วัยรุ่นไวเนื้อแซงกันนะครับพี่น้อง
ปลาเขายำแรงครับปลาเขายำแรง
พี่ตังไรมักแฮนซัมมักแฮนซัมเบิ่งแน่นี่
โอ้ยนี่ตัวงามเลยเขายำแรงปลา
เบิ่งเบิ่งใส่หนาเลย
มันขนาดเป็นยังโอ้ย
แต่ว่ามันกระสูหนาบ่ได้คือก่อนแล้วน้ำมันอยากรูปรอ
ปลาจะได้มาเขายำแรง
โอ้ตัวใหญ่ทับกระทุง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 เบิ่งหอยนี่มึงหอยนี่อยากอ้ายเลยบ่หอยนี่หอยจักกระปั่นไปเด้